แมท ภีรนีย์เผยเหตุถอนตัวละคร นกจริยา ช่องสามยื้อสุดแรง กลับไปขายสบู่ต่อ แมท ภีรนีย์เผยเหตุถอนตัวจากละครนกจริยา เพราะมีการเปลี่ยนนักแสดง ไม่รู้มีคนอยากดูหรือเปล่า ก่อนหน้านี้แมท ภีรนีย์เพิ่งออกมาชี้แจง กรณีโพสต์เศร้า สัญญาณแห่งการจากลา จนถูกสงสัยส่อแววเลิกสงกรานต์ โดยเจ้าตัวบอกว่ายังไม่เลิก ส่วนรักยังเหมือนเดิมไหม ขอกลับไปคุยก่อน แต่หวานน้อยลง เพราะต่างคนต่างทำงาน ก่อนอัปเดตเรื่องงานละครกับทางผู้จัดนกจริยาแอนโฟเน่ว่าได้ถอนตัวจากละคร เพราะมีการเปลี่ยนแปลงนักแสดง งานละครก่อนหน้านี้ที่บอกว่าจะได้เล่น คือพอมีปรับเปลี่ยนนักแสดง ก็เลยบอกว่างั้นแมทขอไปขายของต่อก่อนแล้วกัน ถามว่าเสียดายไหม ไม่รู้มีคนอยากดูหรือเปล่า เหตุผลที่ขอถอนตัวก็คือมีการปรับเปลี่ยนนักแสดงค่ะ คือตอนแรกก็ดีใจที่จะมีพี่ๆเล่น แต่พี่ๆไม่ได้เล่นแล้ว ก็เลยคิดว่าอย่างนั้นก็กลับไปขายสบู่ต่อ เรื่องอื่นตอนนี้ยังไม่มีค่ะ แต่ทางผู้จัดก็เข้าใจค่ะ ต้องกราบขอบคุณ และทำตัวไม่น่ารัก คือที่บอกว่าไม่น่ารักคือผู้ใหญ่ก็อยากผลักดันให้แมทกลับมาเล่นละครเร็วๆ เพราะกินเงินเดือนอยู่เกรงใจเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่พร้อม คือพี่ๆ ถ้าจำได้น่าจะทราบว่าแมทเคยเปรยๆว่าแมทไม่ได้อยากเล่นละครมากขนาดนั้นมาตั้งนานแล้ว ทีนี้พอถึงโอกาสเราหยุดไปโควิดด้วยอะไรด้วย ก็เหมือนกับเพลิน มันแฮปปี้กับชีวิตที่ไม่ได้อยู่กองถ่าย จริงๆอยู่กองถ่ายแฮปปี้นะ เล่นละครก็ยังมีความคิดถึงอยู่ แต่พอเราได้ไปอยู่แบบสบายๆ อยู่กับธรรมชาติ ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมาก ก็รู้สึกผ่อนคลายและติดลมมากๆ อย่างที่บอกว่าผู้ใหญ่เมตตาค่ะ เข้าใจเหตุผล เกรงใจจริงๆนะ แต่ท่านก็เข้าใจและบอกว่าถ้าสบายใจยังไงก็อย่างนั้นดีกว่า ไม่งั้นจะไปนั่งเครียดในกองอีก และเรื่องนี้ค่อนข้างเป็นบทที่เครียดและยังไม่เคยเล่น อาจจะค่อนข้างแรงนิดนึง ถ้าเราเข้าไปอยู่ในกองแล้ว เราจะไม่มีทางไม่ได้ เราต้องเคี่ยวเข็ญตัวเองให้มันผ่านไปให้ดีที่สุด และคนที่จะมานั่งเครียดหรือมากดดันตัวเองก็คือตัวเรา แต่ยังไม่หันหลังเข้าวงการนะคะ ยังไม่ถึงขนาดนั้น แต่พอเราโตขึ้นแล้วไม่ต้องเล่นรับทุกเรื่องแล้ว ก็รู้สึกว่าถ้าเจอบทที่อยากเล่น นักแสดงที่อยากเล่นจริงๆก็เล่นค่ะ จริงๆแมทไม่ได้วางว่าฉันต้องเล่นอันนั้นอันนี้ แต่ถ้าอ่านแล้วเหมือนอันล่าสุดก็อยากเล่นค่ะ แฟนๆแอบเสียดายหรอ เสียดายจริงหรือเปล่า ก็ดีใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆ จริงๆตลกก็ยังชอบอยู่ คอมเมดี้เป็นทางของเรา ถ้าคนที่รู้จักเราก็จะรู้ว่าเราเป็นคนตลกมาก หรือร้ายไปเลย จริงๆก็ยังไม่เคยเล่น เพราะละครเรื่องล่าสุด เรื่องลิขิตรักข้ามดวงดาวก็ประมาณ สี่ถึงห้า ปีได้แล้วมั้งคะ